ตำรวจสุดช็อกบุกทลายแหล่งค้าประเวณีพบลูกค้าชายวัย 90 ปี พอฟังเหตุผลถึงกับพูดไม่ออก เว็บไซต์ข่าวประเทศจีนได้รายงานข่าวนี้ไว้เมื่อช่วงปีที่แล้วว่า หลังจากที่ตำรวจมณฑลเสฉวนเข้าตรวจค้น มีประชาชนจำนวนมากถูกจับกุมโทษฐานค้าประเวณีผิดกฎหมาย แต่นอกจากจะแปลกใจกับจำนวนผู้ฝ่าฝืนกฎหมายแล้ว ตำรวจยังแปลกใจที่จับกุมชายสูงอายุในที่เกิดเหตุด้วย โดยเรื่องราวนี้เริ่มจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมณฑลเสฉวนประเทศจีนได้วางแผนสวมรอยเป็นชายวัยกลางคนที่มองหาความสนุกสนานแทรกซึมเข้าไปในถ้ำขององค์กรค้าประเวณีในพื้นที่แห่งนั้นเป็นเหมือนสถานที่ลับๆ ส่วนหญิงค้าบริการมักจะซ่อนตัวอยู่ในความมืด เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวเราเฝ้าติดตามมาหลายวันและหลังจากค้นพบวิธีปฏิบัติการและประเด็นที่เกี่ยวข้องบางอย่างชัดเจนเราก็ตัดสินใจบุกรวบซึ่งหญิงค้าบริการมักยืนอยู่ในบริเวณที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่มากมายหรือในบริเวณที่ไม่มีไฟถนนเมื่อพบลูกค้าและหลังจากต่อรองราคากันแล้วก็จะมีคนที่เป็นเหมือนคนขับรถมารับทั้งสองคนขึ้นรถไปที่ห้องเช่าที่เขาเปิดไว้สำหรับบริการเพื่อลักลอบการกระทำที่ผิดกฎหมายตามรายงานก่อนหน้านี้ตำรวจระบุว่าหญิงค้าบริการมักเป็นผู้หญิงวัยกลางคนอายุ 30-50 ปีไม่มีงานทำส่วนผู้ที่ต้องการซื้อบริการทางเพศคือผู้ชายอายุประมาณ 50-70 ปีแต่ที่ทำให้หลายคนรู้สึกประหลาดใจตอนไปจับก็คือมีชายวัย 90 กว่าปีอยู่บนเตียงกับหญิงที่ค้าบริการด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเล่าว่าจริงๆตอนเราจับหญิงค้าบริการกับชายวัย 90 ปีได้ผมกับทีมไม่รู้จะว่ายังไงเราทนไม่ไหวที่จะดุคุณตาโดยหลังจากการจับกุมชายชราวัย 90 ปีไม่มีทีท่าว่าจะหนีเพราะดูแกไม่มีแรงแล้วด้วยซ้ำทางตำรวจจึงต้องช่วยใส่เสื้อผ้าแกซึ่งหลังจากนำผู้กระทำผิดทั้งหมดไปที่สถานีตำรวจทุกคนยอมรับสารภาพการกระทำที่ผิดกฎหมายหลังจากนั้นผู้กระทำความผิดจึงถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 15 วันและลงโทษตามระเบียบส่วนชายวัย 90 ปีรายนี้ทันทีที่ยอมรับพฤติกรรมผิดกฎหมายก็ขอให้เจ้าหน้าที่รักษาข้อมูลของตนไว้เป็นความลับและอย่าเปิดเผยเรื่องนี้กับลูกๆหลานๆของเขา ชายชราบอกว่าเพราะเขาเหงามากลูกๆหลานๆของเขาอยู่ห่างไกลไม่มาเยี่ยมหลายปีและคู่ครองของเขาได้จากไปแล้วเขาจึงรู้สึกเสียใจมากและเหงามากไม่รู้จะคุยกับใครจึงได้ลองมาซื้อบริการแต่จู่ๆเขาก็หลงเส้นทางนี้จนกลับตัวไม่ได้ตำรวจได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดไม่ออกและเมื่อคำนึงถึงสุขภาพและอายุของเขาแล้วตำรวจจึงตกลงที่จะปล่อยเขาออกไปหลังจากทำตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องเสร็จสิ้นพร้อมทั้งเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาไว้เป็นความลับหลังจากเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเรื่องราวดังกล่าวก็ได้รับความสนใจจากชุมชนออนไลน์ของจีนหลายคนก็แสดงความประหลาดใจ และแสดงความเห็นอย่างตลกขบขันเกี่ยวกับสุขภาพของชายชราวัย 90 ปีรายนี้ อย่างไรก็ตามหลายคนยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับประเด็นการค้าประเวณีต่อผู้สูงอายุ กรณีของผู้สูงอายุที่ซื้อบริการไม่ใช่เรื่องแปลก นี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางสังคมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเข้าใจถึงมุมที่ซ่อนอยู่ทางจิตวิทยาของคนเหงา และความต้องการตามธรรมชาติของเขาด้วย ชาวจีนมองว่านี่เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ซึ่งไม่สามารถมองข้ามได้ทำให้เกิดคำถามมากมายด้านจริยธรรม กฎหมาย และสาธารณสุขในสังคมยุคใหม่ ความต้องการทางอารมณ์และสรีรวิทยาเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ไม่จำกัดอายุ อย่างไรก็ตามผู้สูงอายุมักถูกลืมได้ง่ายและถือเป็นข้อยกเว้น เนื่องจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอายุและเรื่องเพศ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาถูกโดดเดี่ยวและถูกกีดกันทางอารมณ์ได้ง่าย จึงหันมาซื้อบริการจากหญิงสาวแปลกหน้า เพื่อสนองความต้องการที่ไม่ได้รับการสนอง การค้าประเวณีในผู้สูงอายุจำเป็นต้องมองจากหลายมุมมอง จำเป็นต้องมีการแทรกแซงที่ถูกต้อง เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุไม่เพียงตอบสนองความต้องการทางสรีรวิทยาเท่านั้น แต่ยังได้รับการเชื่อมต่อและการสนับสนุนทางจิตใจที่เหมาะสมอีกด้วย
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว